สุดยอดไปเลย
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
สุดยอดไปเลย
เจ้าร้ายกาจมาก อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย Perfect. อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย ทำไมทุกครั้งต้องเป็นข้าด้วย
สายฟ้าฟาด
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
เจ้าร้ายกาจมาก
<laughs> มาเล่นด้วยกันสิ จัดการให้ได้
สุดยอดไปเลย
เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดดาว ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็น ไว้ชีวิตด้วยเธอ สุดยอดไปเลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
แจกชิปกระจาย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
แจกชิปกระจาย
โชคหล่นทับ
สมบัติอยู่ในมือใต้หน้าเป็นของข้า
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
เงินทองไหลมา
สุดยอดไปเลย
ถ้วยสมบัติทอง
โดนหักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เจ้าร้ายกาจมาก
ถ้วยสมบัติทอง
สายฟ้าฟาด เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
แจกชิปกระจาย
เงินทองไหลมา
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน สหายอดทนไว้
เงินทองไหลมา
สุดยอดไปเลย เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เจ้าร้ายกาจมาก
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว สหายอดทนไว้
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง